ร้องให้มันออกมาเถิดหากมีน้ำตาเก็บอยู่ข้างใน ฉันรู้ดีว่าเธอต้องผิดหวังเธอต้องเจ็บช้ำมากมายขนาดไหนข้างในนั้นร้องให้มันออกมาเถิดหากเธอต้องเสียใจเกินรับมันฉันมองเธอที่ยืนแทบไม่ไหวทนเก็บคืนคมทุกระทมบาดแผลอีกไม่ไหว โปรดเธอให้น้ำตาเธอรินไหล โปรดเธอให้หัวใจเธอได้ โปรดเธอให้น้ำตาล้างความเจ็บปวดโปรดเธอให้น้ำตาล้างรอยบาดแผลเลือนลางลบเลือนไป ให้น้ำตาฉันโลมหัวใจให้มันหายโปรดเธอให้น้ำตาล้างรอยอดีตและบอกตัวเองจะร้องเป็นครั้งสุดท้ายเราจะไม่ตายร้องไห้มันจนหายแล้วเธอจะลุกยืนอีกครั้งหนึ่ง ร้องให้มันออกมาเถิดอย่าไปกล้ำกลืนฝืนทนเก็บเอาไว้เสียน้ำตาไม่ใช่ว่าพ่ายแพ้หรือว่าอ่อนแอแค่ระบายให้ใจเธอได้หายดีโปรดเธอให้น้ำตาเธอรินไหล โปรดเธอให้หัวใจเธอได้ร้องโปรดเธอให้น้ำตาล้างความเจ็บปวดโปรดเธอให้น้ำตาล้างรอยบาดแผลเลือนลางลบเลือนไป ให้น้ำตาฉันโลมหัวใจให้มันหายโปรดเธอให้น้ำตาล้างรอยอดีตและบอกตัวเองจะร้องเป็นครั้งสุดท้ายเราจะไม่ตายร้องไห้มันจนหายแล้วเธอจะลุกยืนอีกครั้งหนึ่ง โปรดเธอให้น้ำตาเธอรินไหล โปรดเธอให้หัวใจเธอได้ร้องโปรดเธอให้น้ำตาล้างความเจ็บปวดโปรดเธอให้น้ำตาล้างรอยบาดแผลเลือนลางลบเลือนไป ให้น้ำตาฉโลมหัวใจให้มันหายโปรดเธอให้น้ำตาล้างรอยอดีตและบอกตัวเองจะร้องเป็นครั้งสุดท้ายเราจะไม่ตาย ร้องไห้มันจนหายแล้วเธอจงลุกยืนอีกครั้งหนึ่งโปรดเธอให้น้ำตาล้างความเจ็บปวดโปรดเธอให้น้ำตาล้างรอยบาดแผลเลือนลางลบเลือนไป ให้น้ำตาฉโลมหัวใจให้มันหาย โปรดเธอให้น้ำตาล้างรอยอดีตและบอกตัวเองจะร้องเป็นครั้งสุดท้ายเราจะไม่ตาย ร้องไห้มันจนหายแล้วเธอจงลุกยืนอีกครั้งหนึ่ง
ครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าเสียดายนะครับ เพราะว่าเป็นเกมที่เราจบไม่ลงนะครับ หนุ่มก็มีโอกาสลูกหนึ่งเลนันก็มีโอกาสลูกหนึ่งก็เดี๋ยวต้องกลับไปดูว่ามันเป็นประตูหรือเปล่านะครับ แต่ว่าก็เสียดายนะครับ ที่วันนี้ลูกสุดท้ายลูก corner ก็เกือบจะได้นะครับ วันนี้ก็ถือว่าเรา เสียผู้เล่นนะครับ หลายคนไปนะครับทำให้ ตัวรูปเกมเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ เปลี่ยนไปเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการบาดเจ็บของเซานะครับ ก่อนที่จะมีการแข่ง 2 วันนะครับ ก็แต่ว่าเจ็บไม่เยอะมากนะครับ ก็อยากให้วันที่เจอกับตราดนะครับถ้วย FA CUP เนี่ยเป็นถ้วยที่เราเน้นมากเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนมาช่วยกันเชียร์นะครับ แล้วเดี๋ยววันที่ หลังจากนั้นก็จะเป็นเกมลีกกับสมุทรสงครามก็อยากให้ทุกคนเข้ามาช่วยเชียร์นะ ให้กำลังใจนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่ถือว่าเสียหายอะไรมากมายนะครับ ก็อยากให้ทุกคนช่วยกันเชียร์ต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่เข้ามาเชียร์กันล้นหลามเหมือนเดิมก็อยากที่จะให้ทุกคนนะครับเข้ามาช่วยกันเยอะๆอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทางสโมสรก็จะพยายามพัฒนาไปเรื่อยๆครับขอบคุณมากครับ
ครับก็วันนี้เรา จบที่เสมอนะครับกับท่าเรือ0-0ก็เป็นผลการแข่งขันที่ก็ไม่ได้ที่เราต้องการนะครับวันนี้เราหวัง3แต้มกับมันมากๆนะครับแต่โดยรูปเกมในครึ่งแรกนี่ต้องยอมรับว่าอาจจะเป็นครึ่งที่ขาดกันเกินนะครับแล้วก็เป็นครึ่งแรกที่อาจจะแย่ที่สุดในฤดูกาลนี้ที่เราเคยเล่นนะครับแต่เราก็ไปแก้เกมนะครับในพักครึ่งแล้วก็กลับมารวมใจแล้วก็ active นะครับแล้วก็พยายามสู้แล้วก็ แย่งบอลแล้วเพื่อจะเข้าไปทำประตูให้ได้มากกว่านี้นะครับก็มีจังหวะที่เราเกือบจะได้นะครับสองครั้งนะครับก็จากลูกยิงเลนันซึ่ง ไปดูจากภาพช้าแล้วนี่ก็มันคงเป็นประเด็นนะครับก็ไปดูจากภาพช้ามันก็เข้าไปทั้งลูกแล้วนะครับโดยที่ลายเนี่ยวิ่งยังไม่ถึงเส้นเลย นะครับผมก็ ฝากหน่อยแล้วกันครับฝากไปดูหน่อยแล้วก็โดยการตัดสินในหลายๆจังหวะนะครับก็ค่อนข้างจะให้ง่ายไปหน่อยนะครับแล้วก็อีกจังหวะหนึ่งจากนาทีสุดท้ายที่ พิชิตพงศ์เปิด corner มาแล้วยิงโหม่งนะครับแล้วก็ไม่มีคนเข้ากุกกิกกุกกิกอยู่หน้าประตูก็เสียดายครับแต่ว่าสำหรับอย่างน้อยวันนี้ก็สิ่งที่อย่างน้อยเราวันนี้ก็คือไม่ได้เราไม่เสียประตูนะครับเกมรับก็ชื่นชมเกมรับนะครับว่าวันนี้เราก็สามารถทำมันได้ดีแต่ว่าเราทำมันในเกมรุกเนี่ยเราทำมันได้ไม่ดีพอนะครับวันนี้เราก็เลยได้แค่แต้มเดียวนะครับก็ยังเราก็ยังอยู่ที่5อยู่นะครับถ้าดูจากผลการแข่งขันคู่อื่นนะครับก็อยากจะขอ เชิญแฟนบอลนะครับมาดูวันพุธนะครับ FA ครับเจอกับตราดนะครับรอบ 16 ทีมสุดท้ายก็อยากจะถึงแม้จะเป็นกลับสัปดาห์ก็อยากขอเชิญชวนแฟนบอลมาให้กำลังใจเรานะครับได้เห็นผู้เล่นในหลายๆคนที่ไม่ได้ค่อยได้รับโอกาสเล่นในบอลลีกได้ลงมาเล่นนะครับก็อยากจะขอเชิญชวนแฟนบอลอีกครั้งนึงครับเพื่อให้มาให้กำลังใจเราแล้วก็วันนี้ก็ขอโทษสำหรับผลการแข่งขันแต่ว่าอย่างน้อยวันนี้เราก็มีได้1แต้มนะครับเราจะกลับแก้ไขแล้วก็จะต้องทำมันให้ได้ดีกว่านี้โดยเฉพาะจังหวะเข้าทำประตูนะครับขอบคุณมากครับ